จ่ายเบี้ยประกันไม่ไหวทำยังไงต่อดี หากคุณกำลังประสบปัญหานี้ ควรตั้งใจฟังให้ดี ผมมีวิธีมาบอกคุณครับ หากคุณมีความจำเป็นที่จะต้องลดการจ่ายเบี้ยประกันภัยลง คุณสามารถแจ้งบริษัทเพื่อขอดำเนินการ ดังนี้ 1. ยกเลิกสัญญาเพิ่มเติมที่ไม่จำเป็น 2. ลดจำนวนเงินเอาประกันภัยของกรมธรรม์ประกันชีวิต 3. เปลี่ยนงวดการชำระเบี้ยประกันภัยให้สั้นลง เช่น จากรายปีเป็นรายเดือน ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการแบ่งจ่ายเบี้ยต่องวดให้ลดลง แต่เบี้ยประกันภัยรวมทั้งปีไม่ลดลง หากคุณชำระเบี้ยประกันภัยเพียงช่วงสั้นๆ และกรมธรรม์ของคุณมีมูลค่าเวนคืน คุณสามารถกู้ยืมเงินจากกรมธรรม์โดยกู้สูงสุดได้ไม่เกินมูลค่าเวนคืนในกรมธรรม์หักด้วยหนี้สินใดๆ ถ้ามี ซึ่งเงินที่กู้ถือเป็นหนี้สินที่ต้องชำระคืนพร้อมดอกเบี้ย การนำมูลค่าเวนคืนมาชำระเบี้ยประกันภัยอัตโนมัติ หากคุณไม่ได้ชำระเบี้ยประกันภัย ภายในระยะเวลาผ่อนผัน 31 วัน บริษัทจะนำมูลค่าเวนคืนที่มีอยู่ มาชำระเบี้ยประกันภัยแทนให้โดยอัตโนมัติ ในลักษณะของการกู้ยืม ซึ่งเงินที่กู้ถือเป็นหนี้สินที่ต้องชำระคืนพร้อมดอกเบี้ย ทั้งนี้ผู้เอาประกันภัยต้องพึงระวังว่ากรมธรรม์อาจสิ้นผลบังคับในระยะเวลาอันรวดเร็ว หากมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์มีน้อย หากคุณไม่สามารถที่จะชำระเบี้ยประกันภัยต่อไปแล้ว คุณสามารถแจ้งบริษัทเพื่อขอดำเนินการ ดังนี้ เวนคืนกรมธรรม์ การเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จ การแปลงเป็นการประกันภัยแบบขยายเวลา 1. เวนคืนกรมธรรม์ คุณมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาโดยการขอเวนคืน และรับเงินค่าเวนคืนตามกรมธรรม์ คุณต้องพิจารณาว่าคุ้มหรือไม่ที่จะเวนคืนกรมธรรม์ การเวนคืนกรมธรรม์ในปีแรกๆ จะได้รับเงินค่าเวนคืนค่อนข้างน้อย แต่หากถือจนครบกำหนดสัญญาจะได้รับผลประโยชน์ที่มากกว่า หากคุณทำสัญญาเพิ่มเติมแนบท้ายกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่ เช่น สัญญาเพิ่มเติมสุขภาพ หรือสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุ เมื่อเวนคืนกรมธรรม์สัญญาเพิ่มเติมก็จะสิ้นสุดไปด้วย 2. การเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จ หากกรมธรรม์มีมูลค่าเวนคืน คุณมีสิทธิ์ขอเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จ โดยคุณไม่ต้องชำระเบี้ยประกันภัยอีกต่อไป โดยระยะเวลาเอาประกันภัยเท่าเดิม แต่จำนวนเงินเอาประกันภัยลดลง เหลือเท่ากับมูลค่ากรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จตามตารางมูลค่ากรมธรรม์ประกันภัย 3. การแปลงเป็นการประกันภัยแบบขยายเวลา หากกรมธรรม์มีมูลค่าเวนคืน คุณมีสิทธิ์ขอแปลงเป็นการประกันภัยแบบขยายเวลา โดยคุณไม่ต้องชำระเบี้ยประกันภัยอีกต่อไป โดยจำนวนเงินเอาประกันภัยเท่าเดิม แต่ระยะเวลาเอาประกันภัยเป็นไปตามตารางมูลค่ากรมธรรม์ประกันภัย ทั้งหมดที่ผมกล่าวมา ถือเป็นข้อแนะนำที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะทำอย่างไร หากคุณประสบปัญหาทางการเงินในการชำระเบี้ยประกันภัยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากบริษัทประกันภัยที่จัดจำหน่าย หรือที่สำนักงานคปภ.